พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ในเทศกาลธรรมดา ถ้าเราจำพระวาจาอาทิตย์ที่ผ่านมา พระเยซูเจ้าตรัสถึงความใจดีของพระเจ้า วันนี้แม้พระองค์จะทรงกล่าวถึงผู้มีอำนาจที่ใจแคบ เห็นแก่ตัว แต่พระองค์ก็ยังทรงใช้ความเมตตา เพราะพระองค์ทรงต้องการดึงพวกเขาออกมาจากเรื่องนั้น พระเยซูเจ้าทรงยกเรื่องของลูกสองคน คนแรกปฏิเสธไม่ไปทำงานในสวนองุ่นของพ่อในตอนแรก ภายหลังเปลี่ยนใจและไปทำงาน ส่วนคนที่สองตอบว่าไป แต่ก็ไม่ได้ไป สิ่งที่เราเห็นคือ คนหนึ่งที่สำนึกผิดกลับใจ ที่พระเยซูเจ้าทรงเชิญชวนให้เรามีท่าทีเช่นนี้ด้วย พระองค์ให้โอกาสทุกคน พระองค์ทรงมีจุดหมายที่ดีเตรียมไว้ให้ทุกคน พระเจ้าทรงเห็นสิ่งที่เป็นไปได้ที่มนุษย์จะเปลี่ยนแปลงเป็นมนุษย์ใหม่ โดยที่แต่ละคนต้องเลือกเอง ในการเล่าถึงลูกคนที่ตอบว่าไม่ไป สิ่งที่เกิดขึ้นตอนแรกคือการขัดแย้งกับความปรารถนาของบิดา แต่แล้วก็นบนอบและไป ซึ่งคนนี้กลายเป็นผู้ที่ทำตามน้ำใจของบิดา ซึ่งแตกต่างจากอีกคนหนึ่ง และพระเยซูเจ้าตรัสเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นการนำให้มองถึงเรื่องในสังคม ที่มักจะมีคนที่ดีแต่พูด แต่ไม่ทำอะไร ขณะเดียวกันเราต้องเน้นที่การมองตัวเองด้วย เพราะว่าหลายครั้งเราตัดสินคนอื่นไปแล้ว จากสิ่งที่เห็นเบื้องต้น มีการทำสิ่งต่างๆตามอารมณ์ เช่นการพูดว่าเรามีความเชื่อ แต่เราไม่ได้ทำตามแนวทางของพระเจ้า หรือเราสวดภาวนาบทต่างๆได้อย่างดี แต่เราไม่ได้ปฏิบัติตัวสอดคล้องกับความเชื่อเลย เหมือนตอบครับกับพระเจ้า แต่การกระทำบอกว่าไม่ ซึ่งเรามักจะเห็นคนที่ประพฤติตนตรงข้ามกับคำพูดที่ดูดี คำพูดนั้นก็สำคัญ แต่กิจการที่เขากระทำสำคัญยิ่งกว่า ไม่มีใครหลอกพระเจ้าได้ แต่ต้องทำอย่างนักบุญยอห์นที่กล่าวไว้ว่า เราไม่ควรจะรักกันแต่ปาก แต่ให้รักกันจริงๆ ซึ่งจะเห็นได้จากการกระทำ มีอยู่ในบทจดหมายนบุญยอน ฉบับที่หนึ่ง บทที่สาม ข้อที่สิบแปด สิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนนั้นสำคัญ เพราะเมื่อใดที่พระเยซูเจ้ากล่าวคำนี้คือ เรากล่าวแก่ท่าน พระองค์กำลังประกาศเรื่องสำคัญที่สุด พระองค์กำลังให้กำลังใจคนที่กำลังประพฤติในทางผิดหรือเป็นที่สะดุด เหมือนการยกตัวอย่างคนเก็บภาษีหญิงโสเภณี แต่ไม่ได้หมายความว่าพระองค์สนับสนุนความไม่ดี แต่การกระทำเช่นนี้เป็นการเน้นการกลับใจ ทั้งคนที่เป็นอยู่ในสภาพดังกล่าว และการตัดสินผู้อื่นที่เป็น และคิดว่าตนเองนั้นดีกว่า นั่นเป็นการมองว่าตนเองเก่งหรือดีกว่าคนอื่น การกระทำเช่นนี้คือการคิดว่าไม่ต้องพึ่งพระเจ้า การเป็นไปในหนทางหรือแนวทางนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดี และสิ่งที่ควรทำก็คือการเปลี่ยนแปลง การกลับใจจากบาปที่ชั่วร้ายที่สุด ก็คือในการที่หลงตนเอง เพื่อจะได้รับพระคุณพระเจ้า หรือขอพระคุณจากพระองค์ให้ได้มีความเข้มแข็งในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม พระเยซูเจ้าทรงให้โอกาสไม่ใช่ตัดสิน ดังที่เราเห็นในการกล่าวถึงคนเก็บภาษีและหญิงโสเภณี ที่จะเข้าไปในพระอาณาจักรพระเจ้า สิ่งที่เราได้รับฟังจากพระวรสารนั้นก็คือทำให้เรานั้นเห็นถึงความขัดแย้งระหว่างพูดกับทำ และระหว่างเชื่อกับไม่เชื่อ ที่พระเยซูเจ้าตรัสในช่วงท้ายที่มีเรื่องของยอห์นบัพติสต์ได้มาและชี้หนทางความชอบธรรม แต่คนไม่ยอมเชื่อ สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้นกับคริสตชน เพราะเรานั้นต้องตอบรับความเชื่อและปฏิบัติตามความเชื่อ ทำตามพระประสงค์ ให้เราน้อมรับ ตอบรับ และไปทำงานของพระองค์ เอเสเคียลบอกให้เราเลือกและทำตามในสิ่งที่เราเชื่อ เพราะว่าเราต้องเห็นว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ปล่อยให้เกิดเรื่องร้ายๆ อย่างที่ชนอิสราเอลสิ้นหวัง ขณะถูกเนรเทศ และก็บ่นว่าพระเจ้านั้นไม่ยุติธรรม และพระเจ้าก็ตอบว่า วิธีการของเราไม่ยุติธรรม หรือวิธีการของเจ้าที่ไม่ยุติธรรม ประกาศกได้เตือนให้แต่ละคนคิดถึงความรับผิดชอบและเสรีภาพในการเลือก ที่มีอิทธิพลต่ออนาคตของตนเอง นักบุญเปาโลกล่าวกับชาวฟิลิปปีเรื่องการปรองดองกัน ท่านกล่าวว่า สิ่งที่พวกเขาจะทำให้เกิดความยินดีอย่างเต็มเปี่ยม ก็คือการมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน อย่ากระทำการใดเพื่อชิงดีดิงเด่นหรือโอ้อวด แต่จงถ่อมตนคิดว่าผู้อื่นดีกว่าตน เรื่องนี้เป็นการเลือกของเราเช่นกัน ในการเลือกการดำเนินชีวิตที่ต้องตอบรับต่อการเรียกของพระเจ้า จะส่งผลต่อชีวิต คำแนะนำของเปาโลนั้นมีตัวอย่างคือพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงตอบรับและทำ สิ่งนี้นำพระองค์สู่พระสิริรุ่งโรจน์ เหมือนที่พระองค์ทรงถวายแด่พระบิดาเจ้า วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยเราในการแสวงหาและได้พบแนวทางแห่งความครบครัน เพื่อเราจะได้เข้าใกล้ชิดพระองค์และได้รับพระสิริรุ่งโรจน์
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อพระรักถึงแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด